วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ Water Color Pencil นะครับ สีน้ำนะฮะ
ไปเลยครับ
ดูนะครับ ตอนใช้ต้องทำยังไงครับ
ต้องเอา หัวมันจุ่มไว้นี้ ก็ไประบายมันเป็นสีน้ำจริงๆ
สีน้ำกับใช้พู่กันระบายอันไหนเจ๋งกว่ากันครับ ใช้ดินสอกับใช้พู่กันระบายอันไหนเจ๋งกว่ากันครับ
เพราะว่าสองอันนี้ครับ
ไหนลองระบายทิกเกอร์ดูหน่อยครับ นี่สีส้ม นี่นะครับ หัวจะเป็นสีไม้ธรรมดานะครับ แต่ว่าเวลาเอาจุ่มน้ำแล้วก็มาระบายนะครับ ดูนะครับ ถ้าไม่จุ่มน้ำนะครับ ไหนลองระบายไปไม่จุ่มน้ำก่อนสิลูก ถ้าไม่จุ่มน้ำนะครับ จะเป็นยังไง มันจะเหมือนสีธรรมดานะครับ แต่ลองเอาจุ่มน้ำไหมครับ จุ่มน้ำแล้วก็มาระบายนะครับ โอ้โห ระบายลื่นไหมครับ เป็นสีน้ำนะครับ สีน้ำแต่แท่งไม้นะครับ มันเจ๋งมากนะฮะ ระบายทิกเกอร์หน่อยครับ ระบายเสร็จแล้วก็เวลาเลิกจุ่มน้ำมันก็จะแห้งเองนะครับ แห้งเองไหมครับ แล้วก็ช่วยระบายภูนะครับ มิสเตอร์เซนเดนนะครับ นี่นะครับ นี่สีเหลืองนะครับ จุ่มน้ำมาแล้วนะครับ สีเหมือนสีน้ำเลยนะฮะ ระบายลื่นมากเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่จุ่มน้ำก็สีจะไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าจุ่มน้ำสีก็จะออกเยอะนะครับ นี่นะครับ จุ่มน้ำมาแล้วสีออกเยอะนะครับ แล้วเราก็อาจจะใช้พู่กันระบายไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ น้ำพาวจะจุ่มน้ำนานหรอก ระบายการทิกเกอร์นะครับ
ว่าตอนนี้ไม่ระบาย นี่นะ
ทำยังไงก็ได้นะครับ ดูนะครับ ใช้พู่กันระบายด้ามสีเหรอครับ แล้วก็เอามาระบายรูปภาพนะครับ โอ้โห เป็นไอเดียที่ เจ๋งมากเลยนะครับ ใช้พู่กันระบายด้ามสีมาก่อนนะครับ แล้วก็มาระบาย ตัวการ์ตูนนะครับ อันนี้ก็ทำขึ้นมาง่ายๆนะครับ สมุดวาดเขียนนะครับ
มาไปเลยครับ
สมุดวาดเขียนเลยนะครับ
มา
เล่มละ25 บาทนะฮะ แล้วก็รูปภาพการ์ตูนนี่ก็ไปหาโหลดเอาเลยนะครับ ทำได้ง่ายมากเลยนะฮะ แล้วก็ สามารถเลือกได้นะครับ ชอบตัวอะไรก็ตัดแปะ
แล้วนี่มันหลุดอ่ะ
ตัดแปะ แต่อันนี้เดี๋ยวปิดใหม่ครับ ตัดแปะตัดแปะได้เลยนะฮะ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ระบายสีเล่นกันครับ สนุกสนุกครับ เป็นการเรียนรู้สำหรับเด็กๆนะครับ น้องพาวทำอะไรอยู่ลูก
มันหลุดหรือเปล่า
พ่อช่วยระบายมิสเตอร์แซนเดิลนะ กาวมันหลุด
ไม่ชอบเละ
โอเคนะครับ สีอันนี้ก็ สามารถดูรายละเอียดได้บนเว็บไซต์นะครับ proudbabyshop.com นะครับผม หรือว่ากลุ่ม Proud Baby Shop นะครับ น้องพาวบ๊ายบายนะลูก